รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว สวัสดีครับ ผมโจสโนวินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี หกสิบห้า งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า ในงวดที่ผ่านมา อี พี หกสิบสี่ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผมให้แนวทางเลขเด็ดโจสโนวิน ให้เลขเด่นหลักไปที่เลขเก้า เข้าเลขท้ายสองตัวออก เก้าศูนย์ เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด็ดโจสโนวิน ในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลขห้า เลขเก้า และเลขหนึ่ง ให้เลขเด่นรองไปที่เลขหก และเลขศูนย์ ก็สามารถจับเล่นสามตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่ ห้าเก้าหนึ่ง เก้าหกศูนย์ และ หนึ่งเก้าหก และเลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขสองตัวเป็นเลขดังนี้นะครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะให้เลขสองตัวไปที่ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าหนึ่ง และ เก้าหก เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นกันบ้างว่าในงวดนี้แต่ละสำนักจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่น ในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังให้เลขเด่นไปที่เลขสามและเลขห้า มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้เลขเด่นไปที่เลขศูนย์และเลขหนึ่ง ปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นไปที่เลขสาม เลขหก และเลขศูนย์ อาจารย์หนูให้เด่นบนไปที่เลขสามและเลขเก้า ให้เด่นล่างไปที่เลขศูนย์และเลขหก ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลขสามและเลขเก้า ให้เด่นล่างไปที่เลขศูนย์และเลขสี่ ย่าโมออกศึกให้เลขเด่นไปที่เลขสาม เลขศูนย์ เลขหก และเลขเจ็ด เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลขสาม และให้เลขรองไปที่เลขศูนย์ เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้นะครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลขสาม เลขศูนย์ และเลขหก ก็สามารถจับเล่นสามตัวได้ดังนี้ครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่สามศูนย์หก ตัดเล่นสองตัวได้ศูนย์หก สามศูนย์ และสามหก ความทรงจำหวนคืนมารถคันเก่า ที่สองเรานั้นมีใจปรารถนา รักก่อเกิดส่งเลขผ่านกาลเวลา วาสนาพาให้โชคมีแต่รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว อี พี หกสิบห้า งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวย และขอฝากกดติดตามโจสโนวินกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Okay. Yeah.